กระทิงซีฟู้ด by Bird Garden นะคะ ร้านอาหารสไตล์ครอบครัวที่มีสวนสนุกนะอยู่ใจกลางร้านเลย บรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไงเด็กๆจะสนุกแค่ไหน ไปค่ะ พาลูกไปเที่ยวกัน คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่บางขุนเทียนค่ะ ที่ร้านกระทิงซีฟู้ดนะคะ พาเด็กๆมาทานอาหารซีฟู้ดที่นี่ จุดเด่นของที่นี่ก็คือสวนสนุกที่อยู่ใจกลางร้านเลยนะคะ เป็นสวนสนุกที่มีของเล่นเยอะมากๆเลย บรรยากาศร้านนะคะ ก็มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังของร้านนะคะ วันนี้นะคะอากาศร้อนเราไปนั่งกันในห้องแอร์นะคะ อาหารของที่นี่ก็จะเน้นเป็นพวกซีฟู้ดนะคะ อาหารอร่อยนะคะ ราคาก็ไม่แรงค่ะ ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาพาเด็กๆออกไปเล่นข้างนอกแล้วค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือรถไฟฟ้านะคะสำหรับเด็กเนี่ยมีเยอะมากๆหลากหลายนะคะ ให้เด็กๆได้เลือกเล่นนะคะ ที่สำคัญทั้งหมดเลยนะคะ เล่นฟรีค่ะ ส่วนน้องอะตอมเนี่ยนะคะยังเล็กอยู่ไม่สามารถเล่นรถไฟฟ้าได้นะคะ ก็มีรถขาไถแบบนี้นะคะ ให้เลือกเล่นนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากรถไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็ยังมีนี่ค่ะ ตู้กดตุ๊กตานะคะ และกลางร้านเนี่ยก็ยังมีของเล่นอื่นอีกเยอะมากๆเลย นี่ก็เป็นแทมเบอรีนนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ส่วนปีนป่ายตรงนี้นะคะ ก็อยู่กลางร้านเลยนะคะ นอกจากของเล่นตรงกลางร้านแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นห้องแอร์ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์เป่าลมนะคะ ที่นี่ก็จะมีเป็นบ้านบอลด้วยนะคะ อยู่ในห้องนี้ ห้องนี้จะเข้ามาเล่นจะต้องมีถุงเท้านะคะ ถึงจะเข้ามาเล่นได้ค่ะ ในห้องแอร์นะคะ ก็จะมีของเล่นอื่นๆอีกนะคะ สามารถจะแต่งตัวแบบนี้ไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะอันนี้เขามีบริการให้ฟรีค่ะ ใครผ่านมานะคะ ไม่อยากจะทานอาหารนะคะ ที่นี่ก็มีเป็นคาเฟ่ให้ด้วยค่ะ มีเครื่องดื่มนะคะ ขนมเยอะมากๆเลยค่ะ บ้านไหนนะคะกำลังหาร้านอาหารสไตล์ครอบครัวแนะนำที่นี่เลยนะคะ เดินทางมาไม่ยากนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปค่ะ พาลูกไปเที่ยวกัน